โอเคครับเข้าเกมมาแล้วก็ได้สามสิบ ruby นะครับ ซึ่งผมจะไปจับแน่นอนครับ
วูฮูเย่เลลูยา
ว้าว โอเคครับอัปเดตใหม่นะครับ โอ้โหโคนี่นี่มั่นใจนะว่าเทพีทองคำนะครับ
นี่ผมคิดว่านี่คือเทพีอียิปต์นะคะเพราะเนื่องจาก
เทพีครับ
ดูจากผมแล้วนะครับมันคือมันเหมือนเคียวพัทธาหรือหรือมันไม่ใช่เคียวพัทธาหรือมัน
ผมครับผม และรอบๆครับทอง
เหมือนสฟิงค์เนี่ย เออ
สปริงแท้ๆเลยครับนี่
เออใช่ครับ
นี่มันไม่เข้ากับ
สฟิงค์ผู้หญิงนี่แหละครับ ถูกต้องครับ
พอครับพอครับ
มาพร้อมกับเกียร์
อู้
limited ครับ
เกียร์ limited นะครับ ดูครับ
เกเกียร์ limited ครับ
นี่ เกียร์เกียร์เกียร์ limited โอ้โห เกียร์ เกียร์ limited อะ
<laughs> เกียร์ limited
ซึ่ง ก็บ้ามากนะครับสำหรับเกียร์ limited นะครับ
เป็น
ว้าว อะไรนี่ คนนี้เสื้อคลุมพูด มีหมาอยู่ด้วยว่ะ
อ๋อนี่ผมนึกว่า
เล่นแล้วผมก็สังเกตว่าทำไมเสื้อโคนี่ทำไม เสื้อคลุมของโคนี่เป็นสีแดงอีกแล้ววะ
เออแต่คราวนี้มันมีสีจุกสีแดงๆนะครับ
จุก แล้วก็มี Easter egg เอ้หรือเปล่าวะหรือเปล่า
อีสเตอร์ แต่ใช่นะน่าจะเป็นไข่อีสเตอร์หรือเปล่านะ
นี่ครับอันนี้อันนี้สปอร์สปอร์เห็ดครับสปอร์เห็ด
เออสปอร์เห็ดสปอร์เห็ด
และนี่ครับ อะไรไม่รู้ครับมันขวดน้ำหอมนะครับเนี่ยครับที่ถืออยู่นี่ของโคนี่นะครับ
เออครับ ขวดน้ำหอมนะครับ อย่ามาอย่าเข้าใจผิดนะ กดปิด
ก็มาเปิดที่ประกาศนะครับ เรื่องวันที่สิบแปด
การดูที่ประกาศนั้นมัน
สิบแปดสิงหาโอเคครับ
สิบแปดสิงหาประจำมาตีรวมทุย
ซึ่งก็อัปเดตเลยนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ
อืม อืม
ก็เป็น limited นะครับ แถมมี stage ใหม่เว้ย วิหารน้ำแข็งยามสนธยา เปิด
สนธยาขนมเอง
เปิดถึงสิ้นเดือนนะครับผม ซึ่งเล่นได้สามครั้งต่อวันและเสด็จ
สนธยานี่เพื่อนผมเองนะครับ
ซึ่งดูครับดูครับ ดูครับดูครับ
นี่
โอ้โห นี่ครับ
เขาบอกว่าเมื่อได้ เมื่อได้รับ มาการรองกระต่ายโคนี่หนึ่งชิ้นรับหีบของขวัญ เมื่อได้ถั่วจากดาวแซลลี่สองชิ้นรับหีบของขวัญ
รับหีบของขวัญ เมื่อได้รับดอกบรอกโคลีสามชิ้นรับหีบของขวัญ
เมื่อได้รับดอกบรอกโคลีสามชิ้นรับหีบของขวัญ สิ่งที่จะได้จากหีบของขวัญมีโอกาสได้รับโคนี่ผ้าคลุมชมพูซุปเปอร์เรียวนัทหรือเหรียญหรือนกขน นกอย่างใดอย่างหนึ่งแบบสุ่ม
โอเคครับข้อข้อระวังไม่ต้องสนนะครับ มัน
ซึ่ง
เราไม่แคร์อยู่แล้วครับ
ซึ่งแบบนี้นะครับผมคิดว่าเหรียญบูจะได้อีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ มันมันคือ
มันคือเหรียญตามมาหลอกหลอนทุกสัปดาห์
ไอไอ ไอไอพวกสายรวยนี่คือ
คือได้
หน้าบาร์เลยครับ
เปิดได้แต่เหรียญนะครับคือ
สายรวย สายรวย สายรวยสายรวย
ก็ก็เตรียมร้องเพลงสายย่อฉบับสายรวยนะครับ
รวย
ได้เลยนะครับรวยรวยรวย
เอารวยรวยรวย เอารวยรวยรวยพอพอพอ
เอารวยรวยรวยมาเป็นสายรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเค เราไปรับรางวัลนะครับเราไปรับรางวัลนะ
ไม่ติดเลย เออรับรางวัลตลอดกาลนะ
โอเคไปจับกัจชากัจชากัจชานะครับ ซึ่งผมขอเล่าประวัติเกี่ยวกับ
อืม ดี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 
โคนี่เทพีทองคำที่มาเกี่ยวกับผมนะครับ
ดี
โคนี่เทพีทองคำนั้น ผมได้ ผมได้เป็นตัวแรกของแปดดาวนะครับ ของผมนะครับ เป็นตัวแรกเลยนะที่พี่อ่างกับน้ำอ่ะ เป็นแปดดาวตัวแรก ซึ่ง เดือนนี้ผมก็ต้องล่ามันให้ได้ เป็นเป็น
เอาสามร้อยหรือว่าจะเอาห้าสิบ
เจ้าอะไรเหรอพี่ เปลืองเพชร
ห้าสิบ
เอาห้าสิบพอเหอะ
ห้าสิบพอห้าสิบแล้วอดได้แหละ
นี่ครับดูครับ นี่นี่มั่นใจนะครับ มันไม่ใช่
นี่นี่พอพอ
นี่คือยูเรียใช่ไหม นี่คือยูเรียใช่ไหม
ขอแป๊บหนึ่ง
นี่มันยูเรียโดนโดนสาปไปเป็นทองใช่ไหม
นี่ครับนั่นแหละครับนั่นก็คือโอเคโอเค
บ๊ายบาย โอเคครับ เราจับแล้วพี่ เราจับแล้วพี่ เราจับแล้ว เดี๋ยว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 ใช้แฟมวิกก็แล้วกันนะครับ
เฮ้ย
เราก็
เอ้ยสวัสดีเอ้ย
เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราได้โคนี่เพียงคำหรือโคนี่สเตอร์ผมพูด
เอ้ ย
เราได้ตัวใหม่หรือเปล่า
หรือเราจะอดได้สักตัวหนึ่ง
หรือว่าเราจะได้ตัวอะไรสักอย่าง
นี่นี่เห็นเห็นเห็น
มันคือ มันคือมันคือ
เด็กผู้หญิง
โอ้โห
ตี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 
ไอ้อะไรมาเก็บสังคม
เออใช่เลยให้มันเลยแก่สังคมครับ
ประธานว่าเอ้ย
ประธาน
ล่าในสเต็ปพิเศษก็เอามาให้ก็ได้
นี่นะครับเรามาดูที่วิหารน้ำแข็งยามสนธยาเพื่อนผมเป็นไง
เออกดผิดเรามาดูกันตั้งแต่ด่านหกนะครับ
นี่นะครับ
What the shit โอ้โห โคนี่สังโคอยู่ในด่านนี้
ถูกบ้านที่ชอด
ดีนะที่ที่มันไม่ไม่ spoil เอโอ้โห จะบอกมาอีกเออ
ถูกบ้านที่ชอด
เรามาดูด่านสี่นะ ไม่ใช่ละพอพอพอ
พอ
และดูความง่ายของด่านนี้ครับ
ดีดีดี
ทำไมมันเป็นสองล่ะ
เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับมันจะยากกว่าเดิม
ทำไมมันเป็นสอง ตรงนี้มันเป็นสาม
นี่สามนะครับคือถ้าถ้าลองเปรียบเทียบกับด่านนี้นะครับมันคือระดับความยากมันสี่นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าด่านนี้น่าจะง่ายกว่า
มาครับเราเราลองเล่นเราลองเล่นด่านห้านะ
โอเคเราลองเล่นด่านห้านะครับก็ถือว่าโอเคโอเคโอเค
วิกถือกล้องดีๆด้วยนะ ซึ่งซึ่งเผื่ออาจยากในเกมนะครับ ซึ่งผมก็ขอทุกเพื่อน
อืม
super master ที่ใช้เงินแล้วเพราะว่าผม
รวยนะครับคือเก้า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 นะครับ
มหารวยนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้โกงนะ
ซึ่งถ้า
ผมไม่ได้โกง
ซึ่งถ้าวินมีเงินประมาณเจ็ดล้านกว่าครับก็เตรียม
บอกไว้ ไหนดูครับดูครับ โอ้โห โคตรง่ายเลยว่ะโคตรง่ายเลย
แล้วถ้าสมมุติ ก็ กันเตโซโลเตรียมเรียกกันเตโซโล
โอ้
เรียกกันเตโซโลครับ
กรันเตโซโลเลย อืม
โอ้โหกันเตโซ
ถ้าได้ถ้าได้โคดี้เดบีลองทำมันกิวเตโซโลจริงๆ
คือเออกิวเตโซโล
โดยเฉพาะคนภาคเป็นพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ด้วยนะ
เกี่ยวอะไรกันด้วยกับ LINERangers เออนี่
เออโคตรไม่เกี่ยวอ่ะ
เออเธอหาทุย
ซึ่งเราก็เพิ่มเสียงแล้วโอ้โหมันมันยึดป้อมได้แล้ว เดี๋ยว
คือ
คือ
ข้อดีของมันคือมัน
ยึดป้อมง่ายแต่แต่ศัตรูแต่ศัตรูโคตรอึดนะครับ
มันโจมตีเยอะนะมันโจมตีเยอะนะครับบอกได้เลยว่าโจมตีเยอะนะแล้วก็ศัตรูอึดมากนะครับ บอกได้เลยครับใคร
ใช้ skill สิว่าลาโอบ้าเอ้ย
มันต้องมี โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับลาโอมมันเป็นบ้านนะครับมาพร้อมกับไอ้โจมตีทั้งทั้งหลายนะครับบอกได้เลยว่า
เป็นก็อดซิลล่าเหรอ
มากันแบบ จันเจ้าเลยนะครับจอห์นซีน่าเลยนะครับศัตรู
เฮ้ยเดี๋ยว
ศัตรูไม่โหดนะครับไม่ไม่ป้อมไม่โหดนะแต่ศัตรูโหดนั่นเองครับ โอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าใครที่อยากจะเล่นนี่แล้วก็จอห์นซีน่าไปก่อนนะครับ
จอน
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพัดไปก่อนเลยเว้ยไม่อยากเสียศัตรูโอเคครับยึดยึดไปได้
โอเคครับเรายึดได้สามป้อมนะครับ
โอ้ยยึดไอ้ปั๊มนี่โอ้โห
สี่แล้วโอ้โห
ลงแล้วครับพี่เราชนะ
โอเคครับมันยังยึดป้อมได้อยู่นะครับก็
ไม่มี มันยังยึดป้อมได้โอ้โห
เราก็ยังยึดต่อนะ
โอเคครับเราเราต้องอยู่ให้ได้นะครับ
โอเคเราจะต้อง
ลุยเลยผู้ลนเจอ ลุยเลย
นี่นะครับโอ้โหเจอสลาโอสองตัวติดนะครับ
อือหือ
และชนะคร
เยั
บ
้
โอเคเรามาดูกัน
นี่นี่ขนาดมันด่านง่ายๆนะมันใช้ยังสอง item นะถ้าผมได้โคนี่เสื้อของผู้นี่อือหือปลาของทิ้งไม่มี
เออใช่ครับ ดีดี
ซึ่ง ซึ่งก็ขออภัยกับคำหยาบบางคำนะครับในคลิปนี้
ใช่ครับก็
เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้โห
น้ำยาทางเชิงเอเลฟเฟนเผือกนะครับ
โอเคครับเรามาเล่นกันอีกเริ่มนะครับในด่านนี้นะครับ
เอา เอาเสียเวลาไปเยอะเลยใช่ไหม
ช่างมันครับเราก็เล่นแบบไม่เสียแบบที่เสียเวลาอย่างนี้แหละเรา
จะได้ความสนุกสนาน
โอเคครับงั้นผมจะ speed ไปเลยนะครับ
โอเคโอเค ดู มึงดูสิ ขับไปเลย โอ้แม่ โอ้ภาพมันไม่ชัดอ่ะ โอ้ บอกเราศัตรูมันเรียกเร็วนะมันแร่น้อย ศัตรูในฝ่ายนั้นมันแร่น้อยแถมอึดเข้าใจไหมมันอึดแถมแร่น้อยแล้วมันก็โดนละอุไปมันก็ยังรอดอยู่ดีนั่นแหละบอกเล่ามันโหด บอกเล่าที่มันบอกว่ามันยากเนี่ยแหละศัตรูยากครับ เอ๊ะดูกันยังไง เละเลยสปีดก็
Yes, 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 yes. เราใช้ skill เซ่ <laughs> Yes, yes, yes. ฟังฟังจ้าไก่เราโอ้โห
โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับตอนนี้อินจะถึงวิกฤตวินาทีแห่งสังสังการิอะไรไม่รู้โอ้มันคือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ สกายกินซี
วิถีไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันถึงวิถีแห่งความตื้นแล้วนะครับโอเคแต่รอดแล้วนะครับอาจจะไม่ไม่มีวิถีวิถีแห่งความตื้นแล้วนะโอเคก็ชนะแล้ว โอเคแล้วก็มีกำลังสไตล์ให้ผมเลยนะครับเต้นเลยดิ้ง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 
โอเคครับเรามาจับกระชากกันต่อเลยนะครับผม
วันนี้เรามาดูกันต่อเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรกัน
คนนี้เสือคำพูดเฮ้ยได้คนนี้เสือคำพูดคนนี้เสือคำพูด
คือข้อเสียของด่านนี้คือจะได้เหรียญน้อยนะครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ด้วย
โอเคช่างมันเถอะ
ช่างมันนะหรือว่าถ้ามันได้เหรียญเยอะกับ อี เอ็กซ์ พี
โอ้โห อยู่ใกล้สองตัว เดี๋ยวขอดู skill แป๊บ เหตุเวทมนต์
ดีเหตุเวทมนต์ครับมันคือเขาบอกว่าเปลี่ยนศัตรูในเวลาที่กำหนดนะครับมันจะ
แปลว่ามันแปลว่ามันจะไม่โจมตีเราใช่ไหมมันจะเปลี่ยนให้มันเป็นซับบอลเดียว งองั้นเราไปดูของฝั่งใน พี วี พี นะครับ
คือคือ skill นี้นะมันจะเหมือนตัว โคนี่จะเป็นการสร้างสรรค์เลยนะครับ
โค ดี้
ทุย โอเคครับ เราไปดูฝั่งนี้กันเลยนะครับเราก็เจอ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีนะครับไม่มีแต่
ขอขอดูที่สามแล้วขอดูที่สาม
เราอาจจะเจอคนที่มีอุปกรณ์ แบบ limited นะครับโอเค
เดี๋ยวไม่เห็นมีเลยว่ะไม่เห็นมีเลย
เนี่ย เราไม่เจอนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เห็นมีเลยสักคนหนึ่งเนี่ยไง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 
นี่ไงนี่ไงครับโอเคเห็นแล้วเราเห็น
มาครับ
เราเห็นแล้วหนึ่งคนนะครับที่มีอุปกรณ์ limited นะครับมี
เราเราเปิดดูเมสันนะครับหรือหรือจะโดนไอตัวนี้นะครับโอเคครับตอนนี้เราจะมาเปิดกล่องทองแดงกันนะครับผม กล่องของขวัญครับกล่องทองแดงครับ จัดไปครับ ขอให้ได้ฟลอดี้นะเว้ย
จากที่กล่อง
เฮ้ยเอ้ยจุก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 ว่าจะ
อ๋อ
ยาลาไนกา
เราจะเอาอันนี้
เอาเพชรก่อนนะครับเย่ตัว
ก่อนนะครับแล้วก็ ตัวลากี
ศิลาพูดครับ โอเค รับเย่รวยแล้วโอเค โล่งเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราใช้เพชรซื้อก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเอาเอาไปเลย ซื้อมันขายมันทิ้งครับ จากนั้นครับ กระเป๋ามีศิลาพูดครับโอ้โหมันคืออะไร แปดชั่วโมงครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับอาจ อาจจะเป็นตัวบรรลุพิเศษนะครับแต่แค่ใช้เวลาน้อยนิดหนึ่งครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปเจอ จับอีกทีก็แล้วกันนะเว้ยเจริญพร
ไอวินนะครับเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์
ญาติโยม เราเราเห็นเพื่อนๆนั้นได้คนนี้ให้วีกองกองไปแล้วเราก็ไม่น้อยหน้าครับเราจับไปละสองครั้งครับ
เราก็ไม่น้อยนะ
หนึ่งร้อยรูบี้ครับ
ไม่น้อยนะ
เรารวยครับเรารวยครับเราปั๊มได้ครับ
เยที่ตัวเสียเรือเก
นั่นแหละครับ เกือบเบ้าไม่ทันนะพี่ โอเคเรามาเปิดดูกันเลยนะเว้ย เปิดดูกันเลย
ได้เทพีทองคำมาแล้วก็ช่างมันนะ เชื่อคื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 อ
ดูข้างใต้ดูข้างใต้ดูข้าง
ดื้อดื้อดื้อ
โอ้โห
แม่มดคาลา
แม่มดขาว ทุ่มทุนจับไปดิมันได้แม่มดขาวมานี่นะ
ดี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 แม่มดคาลา
มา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  พอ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  แบบห้องแบลูกคริสตัลครับไปขายทิ้งมัน
นี่นะครับ
ถึงหนึ่งแม่แม่จะเป็นตัวที่เราไม่เคยได้นะครับมันขายทิ้งไปเลยอ่ะไม่ใช่ละมั่วมากละ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแบบงงๆนะครับ
เอา เอาเราอีกเราอีกห้าสิบละหรือไม่จับแล้ว
ช่างมันเถอะ
เออไหนบอกจับเลยทุยบ้าเอ้ย